พูดคุยทุกประเด็นสงสัย รู้ทัน ป้องกัน ยับยั้งโรคกับช่วงพลังชาวนรารับมือโควิด -19
กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการช่วงของพลังชาวนรารับมือโควิด-19 ค่ะ ตอนนี้ท่านณรงค์สังประสิทธิ์นะคะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงแรกค่ะ เนื่องจากว่าเราก็ใกล้จะเปิดประเทศแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ทราบว่าทางจังหวัดก็มีการเตรียมความพร้อมแผนการเปิดด่านด้วยนะคะ ภาพรวมเรื่องของการซักซ้อมแผนการเปิดด่านชายแดนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเป็นยังไงกันบ้างคะ เชิญค่ะ
ครับสำหรับการเตรียมความพร้อมนะครับเปิดด่าน ทางบกนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยว นะครับ
ค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ปี 63 เป็นต้นมานะครับ สถานการณ์การท่องเที่ยว ของจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งส่วนใหญ่ประมาณ 60% ก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่ะ
นะครับเมื่อเกิดโรค โควิด -19 นี่นะครับก็ทำให้ด่านทั้ง3ด่านปิด นะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศได้ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเราเคยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถึงประมาณ 600,000 คนต่อปี รายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ 3,000 กว่าล้านบาทนะครับนราธิวาสต่อปี
ค่ะ
นะครับรายได้ส่วนนี้เราก็ขาดหายไป
อืม
นะครับ แล้ว <coughs> สถานการณ์ของ โรคโควิดก็เริ่มจะมีความรุนแรงขึ้นมาตั้งแต่ปี 63 64 นะครับ
ค่ะ
แล้วปลายปี 64 นะครับเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อม นะครับที่จะเปิดนะครับในช่วงแรกก็ได้มี คณะทำงานขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเตรียม ด้านต่างๆในการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับช่วงแรกเราก็จะ
ค่ะ
เปิดในช่วง1 มกราคม 65 นะครับ แต่ช่วงนั้นพอเริ่มจะเปิดก็มี
โควิดก็เลยมา
โรคระบาด ซึ่งมีความรุนแรงขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็เลื่อนไปเป็นกุมภานะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็ โอไมครอนเข้ามาอีกนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องเลื่อนออกไปเป็น เมษานะครับ
ค่ะ
ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับซึ่งทางจังหวัดก็ได้ เชิญหน่วยงานนะครับหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้มา ซ้อมนะครับเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอสุไหงโกลกนะครับ
ค่ะ
เทศบาลสุไหงโกลก นะครับ ก็ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศนะครับ โรงพยาบาลสุไหงโกลกนะครับ
ค่ะ
สสอ.สุไหงโกลก กับด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ศุลกากร ครับแล้วก็ทาง ตำรวจภูธรสุไหงโกลกแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีโรงแรมภาคเอกชนนะครับ โรงแรมต่างๆนะครับที่ได้ผ่านมาตรฐานชา พลัสเอ็กต้านะครับเข้ามาร่วมฝึกซ้อมครั้งนี้ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วภาพรวมการซักซ้อมที่ผ่านมาค่ะเป็นยังไงบ้างคะพึงพอใจมากน้อยไหมหรือว่าต้องมีการปรับปรุงอะไรยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับภาพรวมนะครับ กิจกรรมการฝึกซ้อมตรงนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรม ใหม่ ที่ต้องมาเรียนรู้กันใหม่เพราะมันเป็นเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับผมคิดว่า
อืม
ก็แต่ละหน่วยนะครับเขาก็ต้องมีความพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตามภารกิจตามฟังก์ชันงานของแต่ละหน่วยครับแต่ว่า อาจจะยังไม่พร้อมบางส่วนนะครับคือ ต้องมี ความรอบคอบในการ ดำเนินการนะครับเช่นว่า ของทางสาธารณสุขนะครับ ไม่ว่าเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับการแต่งกายของเจ้าหน้าที่นะครับต้องมีความมิดชิดต่างๆนะครับต้องสวมชุด PPE นะครับ
อืมค่ะ
คนที่จะตรวจลักษณะพวกนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับก็จะ เขา ทางสสอเขาก็จะ เตรียมการต่อไปนะครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าเรื่องของการเปิดด่านนี้เราพร้อมจะเปิดด่านประมาณเดือนไหนอะคะ
ครับผมครับ
ค่ะเราจะเปิดด่านประมาณเดือนไหนอะคะท่านผอ
ครับ ที่เตรียมการไว้ประมาณเดือนเมษาแต่นะครับ
ค่ะ
ในส่วนกลางนะครับตามแผนจะเปิดเดือนพฤษภานะครับ1 พฤษภา ดังนั้นนี่ทางจังหวัดก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้นะครับแล้ว ก็ได้เสนอสบคจังหวัด เพื่อให้ความเห็นชอบแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเสนอไปยังสบคส่วนกลาง
ค่ะ
นะครับเมื่อสบคส่วนกลางอนุมัติมาก็จะเปิดได้ประมาณ1 พฤษภานะครับครับผมครับ
ค่ะ ค่ะทราบว่าภาพรวมของทางศบคนราธิวาสที่จะมีการเสนอศบคชุดใหญ่เนี่ยเพื่อที่จะเปิดการท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซียเรื่องของการเสนอตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะไหมคะ
อีกครั้งครับไม่ได้ยินครับ
ค่ะภาพรวมของศบคนราธิวาสนะคะที่จะมีการนำเสนอการเปิดประเทศให้กับทางศบคชุดใหญ่เนี่ยนะคะมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะตอนนี้ในจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเราโอเคกันแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเปิดประเทศ แต่ว่า
ครับ
ก็คือรอเสนอจากศบคชุดใหญ่อยู่ใช่ไหมคะหรือว่าเราต้องประชุมในพื้นที่กันก่อนนะคะ
ครับในส่วนของสบคจังหวัดนะครับเมื่อวันพุธนะครับผม
ค่ะ
ก็ได้นำเสนอสบคชุดจังหวัดนะครับก็เห็นชอบที่จะเปิดด่านนะครับทั้ง3ด่าน นะครับเพื่อ
ค่ะ
ส่งไปสบคใหญ่ นะครับในห่วงแรกนะครับตามแผนเดิมคิดว่าจะเปิดสุไหงโกลกก่อน
อืมค่ะ
นะครับ กับชุดคณะชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับพอมาถึงคณะชุดใหญ่ที่สบคจังหวัดนี้นะครับก็คิดว่า โรค ช่วงนี้นะครับมันก็ผ่อนคลายลงไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับคิดว่าน่าจะเปิดทั้ง3ด่านพร้อมกัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็จะเสนอสบคใหญ่ไปเปิดทั้ง3ด่านพร้อมกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นด่านตากใบด่านสุไหงโกลกและด่านแว้งครับผมครับ
ค่ะแล้วที่เราจะเปิดด่านเนี่ยค่ะทางแต่ละด่านเนี่ยจะต้องมีการเตรียมความพร้อมด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็คิดว่าต้องซักซ้อมเช่นเดียวกับด่านทุ่งไหงโกลกนะครับ ก็ต้องคงต้องเตรียมความพร้อมซักซ้อมด่านตากใบนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะต้องดูว่าด่านแว้งนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิด
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวมากก็ต้องเตรียมซ้อมที่ด่าน แว้งด้วยนะครับ
ค่ะเหมือนประเทศมาเลเซียเขาจะมีการเปิดด่านวันที่1เมษายนถูกต้องไหมคะ
อย่าง ทราบข่าวว่าเขาก็เตรียมการนะครับแต่ว่าเขายังไม่พร้อมเหมือนกัน นะครับ
อ๋อ ก็คืออาจจะยังไม่แน่นอนเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ในพื้นที่ของเราเนี่ยยังไม่เปิดแต่ว่ากำลังเตรียมความพร้อมซักซ้อมแผนกันอยู่แล้วก็รอเสนอศบคชุดใหญ่อีกทีหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับผมครับใช่ครับผม
ค่ะ แล้วสมมุติถ้า การเปิดรับนักท่องเที่ยวอะค่ะเรามีข้อกำหนดไหมคะว่านักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในพื้นที่นะคะจะต้องเตรียมตัวเตรียมการอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับมีอยู่2ลักษณะด้วยกันนะครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือ one day trip คือมาวันเดียวแล้วก็กลับ
ค่ะ วันเดียวกลับอะค่ะ
ลักษณะนี้ก็คือ ซึ่งบริบท ที่ด่านทุ่งไหงโกลกแถวนี้นะครับ
ค่ะ
เขาก็คงไม่มาเที่ยวหลายวันนะครับเขาก็มาวันเดียวกลับก็อาจจะใช้ ATK อย่างเดียว นะครับเมื่อตรวจ ATK แล้ว
อืมค่ะ
ไม่เป็นโรคอะไรก็สามารถเที่ยวได้
ค่ะ
ซื้อของ มากินข้าวมาทานอาหารเสร็จแล้วก็เย็นกลับแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ครับอีก ลักษณะหนึ่งนะครับคือ Test and Go
ค่ะ
นะครับคืออันนี้ต้องลงทะเบียนมาจากต่างประเทศ
อืม
นะครับก็ต้องมาผ่านกระบวนการ ต่างๆนะครับแล้วก็เมื่อมา ตรวจ PTPR เสร็จ
ค่ะ
นะครับ ก็ต้องมาพักที่โรงแรม นี้ก็ต้องเป็นโรงแรมที่มี ชา เอ็กตร้าพลัส คือชาเอ็กตร้าพลัสคือโรงแรมที่จับมือกับโรงพยาบาล
อืมค่ะ
นะครับซึ่งมีตอนนี้มีทั้งหมด6แห่งในนราธิวาสนะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็จะมาพักตรงนี้ก่อนถ้าสมมุติว่า จากการตรวจ RT-PCR เสร็จไม่เป็นโรคนะครับก็สามารถที่จะเดินต่อไปยังจังหวัดอื่นๆได้นะครับคือ Test and Go นะครับมี2ลักษณะครับครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ ตอนนี้นะครับก็สมมติว่า จังหวัดผ่านเหมือนผ่านกทท.ก็ต้องทำแปลเป็นภาษาอังกฤษและแจ้งไปยังกระทรวงต่างประเทศนะครับเพื่อแจ้งไปยังกงสุลต่างๆให้ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบว่า
อืม
ขั้นตอนกระบวนการที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้าง นะครับ1 2 3
ค่ะ
ครับ แล้วก็
อันนี้ ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
แล้วอันนี้นี่เป็นในกรณีของนักท่องเที่ยวนะคะแล้วในกรณีของพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่สมมุติว่าจะกลับมาในพื้นที่นราธิวาสผ่านด่านตรงนี้ค่ะต้องเตรียมความพร้อมอะไรไหมคะ ต้องมีเอกสารอะไรไหมคะ
ครับก็ผ่านมาตามกระบวนการปกติครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย
ค่ะ
นะครับก็ต้องมาตรวจ สมมติฉีดวัคซีน2เข็มแล้วนะครับมาตรวจ ATK แล้วก็คงถ้าไม่ติดเชื้อก็สามารถที่จะ กลับมาได้ปกตินะครับ
สามารถที่จะนำยานพาหนะเข้ามาในพื้นที่ได้ใช่ไหมคะหรือว่ามาแต่ตัว
ครับ คือ ช่วงแรกที่เราไปชมกันนะครับช่วงแรก
ค่ะ
มันอาจจะสถานการณ์มันยังโรคติดต่อกำลังระบาดอยู่เยอะนะครับช่วงนั้นก็คิดว่าจะให้
อืม
นักท่องเที่ยวนี่เอารถจอดเฉพาะฝั่งมาเล
อ๋อ
นะครับแล้วนั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาตรวจ นะครับ มาตรวจเสร็จแล้วจะเข้ามาโดยใช้บริการรถทางประเทศไทย
ค่ะ
นะครับในห้องแรกแต่เมื่อมีการประชุมซ้อมแผน
ค่ะ
แล้วก็มีการประชุมสบคจังหวัดนะครับหลายคณะกรรมการหลายท่านเขาว่าคิดว่ามันจะไม่สะดวกกับนักท่องเที่ยวนะครับ
อืม ค่ะข้อมูลเพิ่มเติมตอนนี้เนี่ยก็คือรอทางการประชุมกันก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเปิดด่านชายแดนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะซึ่ง เมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ลงพื้นที่ไปซักซ้อมเตรียมแผนแบบนี้เลยนะคะใครที่ติดตามรับชมเนี่ยนะคะก็จะรู้ว่าท่านผู้ว่าเนี่ยลงพื้นที่แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมแบบ step by step เลยนะคะตั้งแต่ การเข้ามาในพื้นที่ต้องมีการดำเนินการอะไรบ้างนะคะตรวจ RT ยังไงตรวจ ATK มีรถของโรงแรมมารับนะคะมีทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยมาให้บริการนะคะแบบเต็มที่ก็คือซ้อมเสมือนจริงเลยนะคะที่มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของการเปิด ด่านนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะเปิดหรือไม่เปิดยังไงเนี่ยก็ต้องรอเรื่องของการประชุมจากทางสบคชุดใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องคุณผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังรับชมกันอยู่นะคะก็รอความคืบหน้ากันละกันนะคะเรื่องของการเปิดด่านเนี่ยนะคะเชื่อว่าไม่แน่นะ ไม่นานแล้วนะคะอีกประมาณสักไม่พฤษภานะคะก็คงจะได้เปิดแล้วนะคะสำหรับด่านแต่อันนี้เนี่ยก็ต้องรอการประชุมอีกทีนึงแล้วก็ต้องรอดูเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็เลื่อนมาหลายเดือนแล้วเนาะจากมกรามากุมภาก็ยังไม่ได้เปิดนะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิดก็มาอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้สถานการณ์แย่ลงเนี่ยนะคะเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะไปฉีดวัคซีนไปรับวัคซีนให้ครบนะคะใครที่ครบแล้วเนี่ยก็อาจจะสบายใจในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่า การติดเชื้อเนี่ยยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพร่างกายด้วยกันแล้วกันนะคะนี่ก็ฝากทิ้งท้ายคุณผู้ฟังกันในช่วงของรายการเกาะติดโควิด -19 วันนี้นะคะเดี๋ยวเจอกับรายการเกาะติดโควิด -19 สัปดาห์หน้านะคะวันศุกร์สุดสัปดาห์กับทีมงานสวทสุไหงโกลกนะคะส่วนวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังและก็รับชมทางเพจด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะวันนี้ทีมงานสวทนราธิวาสลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมกันด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สิ่งที่คุณอยากรู้ สิ่งที่เราอยากเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 รับฟังได้ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 16 น.ถึง 16 น.30 น.ทางสวทนราธิวาส FM 98.25 MHz สวทสุไหงโกลก FM 106.5 MHz และสำนักการประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาส